หน้าที่23หน้าที่23ค่ากลางของข้อมูล ค่ากลาง ของข้อมูล น้องๆครับ อันนี้จะเป็นข้อสอบที่โรงเรียน แนวข้อสอบที่โรงเรียน นะครับ แนวข้อสอบเข้า เรียม นะครับจะชอบออกนะเตรียมอุดม นะครับ เข้ายวเนี่ยจะชอบออก แต่ว่า นะมหิดลนี่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะพวกค่ากลางข้อมูลพวกสถิตินี่ไม่ค่อยออก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ากลางข้อมูลถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่า จะต้องทำคะแนนสอบที่โรงเรียนแล้วก็ใช้สำหรับการสอบเข้าม.4 แล้วก็ยังเป็นพื้นฐานนะครับ เป็นพื้นฐานของม.ปลาย เป็นพื้นฐานของม.ปลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขอให้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับว่าค่ากลางของข้อมูลเนี่ยหายังไงนะครับทีนี้ค่ากลางของข้อมูลคืออะไรคือการนำเสนอข้อมูลเนี่ย นะครับนะเราจะมี3นะครับ3ชนิดนะครับค่ากลางของข้อมูลเนี่ย นะ3ตัวเนี่ยรวมกันแล้วเรียกว่าค่ากลางของข้อมูลตัวแรกนะครับที่เราเจอตั้งแต่ตอนประถมแล้วก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต แต่เราไม่รู้ตัวครับ ว่าเราเจอเข้าแล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตแต่เราไม่รู้ตัว มันคือการเฉลี่ยนั่นเองครับ เช่น นะน้องทุกคนเอาน้ำหนักของตัวเองมารวมกันนะทั้งห้องเลยเอามารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนคน ก็จะกลายเป็นน้ำหนักเฉลี่ยว่าคนหนึ่งเนี่ยหนักเท่าไหร่ นั่นแหละครับคือค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะครับค่าเฉลี่ยคณิต แต่น้องตอนนั้นน้องพูดว่าค่าเฉลี่ยเฉยๆถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตน้องๆครับและน้องๆจะต้องจำอีกว่ามันมีนะครับ มันมีชื่อภาษาอังกฤษว่า mean นะครับ mean เมื่อไหร่ที่คุณครูบางท่านพูดหรือพี่พูดว่า mean ให้น้องรู้ไว้เลยนะครับว่าหมายถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิต น้องๆครับนอกจากมีแล้วเนี่ยมันยังมีอีกชื่อหนึ่งนะครับชื่อของมันคือ x bar x bar เมื่อไหร่ที่พูดว่าค่าเฉลี่ยคณิตเมื่อไหร่พูดว่า mean เมื่อไหร่พูดว่า x bar การพูด3แบบนี้เหมือนกันหมดเลยทั้ง3แบบ นะครับต่อไปนะครับ ตัวที่2คือมัธยฐาน สรุปแล้วค่าเฉลี่ยคณิตตัวแรกนะเราเคยเจอแล้วตอนประถมนะครับ ตัวที่2นี้เราอาจจะไม่เคยเจอที นะครับว่ามัธยฐานนี้คืออะไร น้องๆครับมัธยฐานเนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับว่า median นะครับ median หรือบางทีอาจจะพบว่าย่อว่า MED นะครับ MED นะครับ MED MED นะ มัธยฐานเนี่ย อาจจะพบว่า median หรือว่า MED ให้รู้เลยว่ามัธยฐานมันคืออะไรฮะ คืออย่างเงี้ยสมมุติว่าเรานะครับ สนใจนะครับเบอร์ รองเท้า ของเพื่อนๆเราจำนวน5คนเบอร์รองเท้า นะเบอร์รองเท้า เบอร์รองเท้าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนยุคไปแล้วนะ คือสมัยพี่เนี่ยใครนะครับ นะสมัยพี่เรียนตอนมัธยมเนี่ยใครไม่ใส่นันยางนี่เฉยมาก เดี๋ยวนี้เนี่ยพี่ไปสำรวจมาแล้วครับส่วนใหญ่เป็นเบเกอร์ นะครับส่วนใหญ่เลยนะเด็กหาดใหญ่ใส่เบเกอร์ถามว่าใครใส่นันยางบ้างไม่มีเลยนะครับ มันคนละยุคกันแล้ว สมัยก่อนใครใส่เบเกอร์นี่คือเชยมากครับน้อง ใครไม่ใส่นันยางเนี่ยจะเชยมากใครใส่เบเกอร์เชยมากใครไม่ใส่นันยางจะเชยมาก เด็กยอทุกคนต้องใส่นันยาง นะครับใครไม่ใส่นันยางเชยเดี๋ยวนี้ใครใส่นันยางเชย ใครไม่ใส่เบเกอร์ เชยใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาเบเกอร์ทั้งนั้นเลย น้องช่างมันก่อนเกี่ยวอะไร สมมติว่าพี่มีเพื่อนอยู่5คนครับพี่เอาเบอร์รองเท้า มา เรียงลำดับครับจากนะครับน้อยไปหามากสมมติว่าเพื่อนคนแรกของพี่นี่โอ้ยตัวเล็กมากใส่เบอร์40คนที่2เนี่ยใส่เบอร์42คนที่3เนี่ยใส่เบอร์42เช่นกัน คนที่4นะครับใส่เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ44และคนที่5เนี่ยก็ใส่เบอร์44เช่นกัน น้องๆครับค่ามัธยฐานเนี่ยคือค่าที่พอเรียงจากน้อยไปหามากแล้วเนี่ยอยู่ตรงกลาง น้องครับถ้าน้องมีเพื่อนอยู่5คนเนี่ยนะครับเพื่อนคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือเพื่อนคนที่3 42นี่แหละครับเขาเรียกว่าค่ามัธยฐาน42นี่แหละครับเขาเรียกว่าค่ามัธยฐาน โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาฝึกหานะแต่ตอนนี้เนี่ย เอาแค่นี้ก่อนเอาไตเติลแค่นี้ก่อนว่าเอ้ยค่าเฉลี่ยเป็นยังไงเคยเจอแล้วตอนประถม ค่ามัธยฐานเป็นยังไงยังไม่เคยเจอทีตอนประถมเดี๋ยววันนี้จะเจอ และสุดท้ายครับคือค่าฐานนิยม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่านิยม ใครมีเพื่อนชื่อนิยมมาก <laughs> นิยมชื่อว่าอะไรนิยม นิยม นิยมนี้ อาจจะเจอการย่อเป็น MODE นะครับอ่านว่า mode นะครับหรือบางทีอาจจะย่อเป็น MOD นะครับ mode นะครับฐานนิยมฐานนิยมนี่เป็นยังไงครับ ขอยกตัวอย่างรองเท้านันยางเหมือนกันหรือว่ารองเท้าเบเกอร์เหมือนกันเนี่ยนะครับเบอร์รองเท้าเหมือนกันสมมติว่าพี่มีเพื่อนอยู่ เพื่อนของพี่เที่ยวนี้มี6คนด้วยกันอ่ะคนแรกตัวเล็กอย่างแรงนะเบอร์38นะ คนที่2เบอร์40คนที่3เบอร์40คนที่4ก็เบอร์40ส่วนคนที่5คนที่6เบอร์42แล้วก็44ตามลำดับ น้องครับน้องจะเห็นว่าเพื่อนของพี่กลุ่มนี้ทั้ง6คนเนี่ยใส่รองเท้าเบอร์อะไรเยอะที่สุดครับเบอร์40เยอะสุดครับ เบอร์40นี่แหละครับเขาเรียกว่าฐานนิยมเพราะมีจำนวนข้อมูลเยอะที่สุด เบอร์40นี่นะครับเขาเรียกว่าฐานนิยมเพราะมีข้อมูลเยอะที่สุดเฮ้ยพี่ ถ้าเกิด น้องๆครับถ้าเกิดมี เบอร์ที่คนใส่เยอะพอๆกัน2เบอร์ล่ะจะทำยังไง ถ้าเกิดมีเบอร์ที่คนใส่เยอะพร้อมกัน นะเท่ากันเนี่ยทั้ง3เบอร์จะทำยังไง4เบอร์จะทำยังไง น้องๆครับวันนี้เป็นหน้าที่ของเราที่จะมาเรียนครับว่าถ้าเกิดมีฐานนิยมมากกว่า1ตัวจะตอบยังไง โอเคนะครับ เตรียมตัวครับเดี๋ยวพี่จะลบกระดาษแล้วครับนี่คือไตเติ้ล ต่อไปเข้าสู่เนื้อหาครับ จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานและฐานนิยมของข้อมูล นะครับแต่ละชุดต่อไปนี้ครับใครคิดว่าตัวเองน่าจะหาเป็นแล้วลองดูนะครับ ลองหาดู พี่ยังไม่สอนทีแต่บางคนอาจจะมีเซนส์สูงมาก เตรียมตัวนะครับ หน้าที่23น้องๆครับภารกิจต่อไปคือมาอีกแล้วครับ JUM จำเห็นไหมสูตรสถิติมันจำเยอะ x bar นะครับเดี๋ยวคุณครูที่โรงเรียนทุกท่านนะครับจะพูดว่ามีสูตรคือ sigma x หารด้วย n ไม่มีอะไรมากจริงๆสูตรนี้เป็นสูตรเบสิกมากเลยไม่มีอะไรเลยไม่จำก็ไม่เสียหายเลย x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตถูกไหมพี่น้องจำแล้วเท่ากับ sigma x คือเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกัน แล้วหารด้วย n คือจำนวนข้อมูลไอ้คือสูตรเบสิกเอาใหม่ x bar คือค่าเฉลี่ยคณิตมีค่าเท่ากับเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูล น้องๆครับเริ่มต้นที่ข้อที่1ย่อย8 5 6 12แล้วก็9คำตอบแรกคือค่าเฉลี่ยคณิตครับ x bar คือเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูล8บวก5บวก6บวก12บวก9ภารกิจของน้องคือการคิดเลขครับน้องครับ หารด้วยจำนวนข้อมูลคือข้อมูลมี5ตัวคิดเลขครับ วันนี้ตัวเลขไม่เยอะมากนะครับพี่ขอให้น้องนะครับ ห้ามใช้เครื่องคิดเลขก่อนนะ <laughs> ตัวเลขน้อยๆ8บวก12ได้20 5บวก6ได้11 11บวก9ได้30 30บวก20กลายเป็น50ใช่ไหม50หารด้วย5คำตอบข้อนี้คือ10ครับ ทำสัญลักษณ์ คำตอบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่ยอมทำ คำตอบนะ เท่าไหร่นะบวกกันได้อะไรอ๋อพี่บวกเลขผิดได้40นะ40หารด้วย5ได้อะไร8ลำแล้ว ตะกี้5บวก6ได้11 11บวก9มันได้20 20บวก20ได้40โทษทีครับ40หารด้วย5ได้8